สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน คืนนี้ผมจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวที่ได้ยินมาจากปากของคุณเอก ชายหนุ่มผู้มีความฝันอันเรียบง่าย นั่นก็คือการมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง แต่ว่าบางครั้ง ความฝันนั้นก็อาจนำพาเขาไปสู่สถานที่ที่คาดไม่ถึงก็เป็นได้ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่เมืองเชียงรายเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองครับ เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นกับคุณเอก หนุ่มเชียงรายวัย ยี่สิบแปด ปี ชีวิตของเขาและแฟนสาวที่ชื่อว่าคุณมิวนั้น วนเวียนอยู่ที่เมืองแห่งนี้ ทั้งคู่ต่างมีความฝันร่วมกันก็คือ อยากจะมีธุรกิจเล็กๆ ทั้งสองคนอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ให้ลูกค้าได้มาอิ่มอร่อย ซึ่งมันก็คือความหวังของคนที่อยากเริ่มต้นชีวิตคู่ อยากสร้างอนาคตไปด้วยกัน มันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและความมุ่งมั่นจริงๆครับ ในปี สองห้าหกหก ปีนั้น คุณเอกและคุณมิวตัดสินใจลงขันกันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในย่านใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดังของเชียงราย ทำเลตรงนั้นถือว่าดีมากเลยครับ มีทั้งนักศึกษาและก็ผู้คนพลุกพล่าน ดูเหมือนว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่การหาที่พักในย่านที่คึกคักเช่นนี้ มันกลับเป็นเรื่องยากมากเลยครับ สุดท้ายแล้ว คุณเอกก็ไปพบตึกแถวสองชั้นหลังหนึ่ง มีทั้งหมด แปด คูหาเรียงกัน ตึกถึงแม้ว่าจะเก่าแต่มันก็ยังดูสะอาดครับ ราคาค่าเช่าเพียงเดือนละ สี่พัน บาท พร้อมมีเงินประกันอีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เจ้าของตึกนี้เป็นป้าคนหนึ่ง ป้าอนุญาตให้คุณเอกเข้าไปจัดเตรียมของได้ก่อนสัญญาเช่าจะเริ่มต้น คุณเอกตัดสินใจเช่าตึกห้องที่หก โดยไม่ได้คิดถึงสิ่งใดมากนัก ด้วยความที่ต้องการทั้งที่พักและที่ทำกินอย่างเร่งด่วน ตอนนั้นเองที่คุณเอกไม่ทราบเลยว่า ตึกห้องที่หกที่เขาเช่าอยู่นั้น มีประวัติที่ชาวบ้านแถวนั้นเลี่ยงที่จะพูดถึง ประวัติที่เต็มไปด้วยความเศร้าและก็ความตาย จุดเริ่มต้นของความหลอนอยู่ที่ตึกห้องที่หกครับ คุณมิวแฟนสาวของคุณเอกต้องกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ต่างจังหวัด ทำให้คุณเอกต้องจัดการทุกอย่างเพียงลำพัง ทั้งทำความสะอาด จัดร้าน และก็ย้ายของ ในวันแรกที่เขาเข้าไปทำความสะอาดตึก ซอยนั้นมันเงียบผิดปกติอย่างน่าประหลาดเลยครับ ทั้งที่มันเป็นย่านนักศึกษา มันควรจะมีความจอแจมากกว่านี้ แต่ว่าวันนั้นมันกลับเงียบสนิทจริงๆ มันเป็นความเงียบที่เหมือนตัดขาดจากโลกภายนอก คุณเอกขนของขึ้นไปที่ชั้นสอง ซึ่งมีบันไดแคบๆ และระเบียงเล็กๆ ติดกับถนน เขาจัดของจนถึงสามทุ่ม ด้วยความเหนื่อยล้าเขาจึงไปอาบน้ำ และก็ตั้งใจจะนำผ้าเช็ดตัวไปตากที่ระเบียง โดยไม่ได้เปิดไฟในห้อง คิดว่าแสงจากถนนก็คงเพียงพอ ขณะที่กำลังตากผ้าที่ระเบียง จู่ๆก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์ดังมาจากไกลๆ คุณเอกหันไปเห็นกลุ่มนักศึกษาที่กำลังขี่ผ่านไป หนึ่งในนั้นตะโกนเสียงดังพร้อมชี้มาทางเขา คุณเอกแกก็งงครับ คิดว่าพวกเขาคงเมาหรือว่าแกล้งกัน จึงไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แล้วก็เดินกลับเข้าไปนอน แต่คืนนั้นคุณเอกนอนไม่หลับเลย เขากระสับกระส่ายและก็อึดอัดมาก ตัวคุณเอกคิดว่าเป็นเพราะไม่คุ้นที่ คืนแรกนั้นก็ผ่านไปอย่างเงียบๆ แต่ความรู้สึกไม่ดีก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขาแล้ว ความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่าง เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป เช้าวันต่อมาครับ คุณเอกก็ตื่นสายเพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยจะหลับ จึงเดินไปซื้อข้าวที่ร้านป้าที่อยู่เยื้องๆกัน ป้าแกเป็นคนที่อัธยาศัยดีครับ แล้วก็ชอบคุยกับลูกค้า คุณเอกก็สั่งข้าวผัดแล้วก็นั่งรอ พอป้าเดินเอาข้าวมาเสิร์ฟให้แล้วก็กระซิบถามด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า น้อง ทำไมไม่หาตึกที่มันดีกว่านี้ล่ะ ตึกอื่นมันก็มีว่างนะ คุณเอกได้ฟังแล้วก็งงครับ จึงถามป้ากลับไปว่า ทำไมล่ะครับป้า ตรงนี้มันก็ดีไม่ใช่เหรอครับ ใกล้กับมหาวิทยาลัย คนก็เยอะแยะ ป้าก็ทำหน้าจริงจังครับ ก่อนที่จะมองซ้ายมองขวา แล้วพูดกลับมาเบาๆว่า ตึกนั้นน่ะ มันมีประวัติไม่ดีนะน้อง เคยมีคนฆ่าตัวตายสองคนแล้วนะ ที่ตึกหกที่น้องเช่านี่แหละ ฆ่าตัวตายรายแรก แล้วก็ตึกสามก็ตายในปีต่อมา ลองนึกภาพตามนะครับ นั่งกินข้าวเช้าอยู่สบายๆ แล้วจู่ๆก็ได้ยินเรื่องแบบนี้จากคนในพื้นที่ คุณเอกพยายามขำกลบเกลื่อน แล้วก็บอกว่า โถ่ป้า ป้าจะแกล้งผมหรือเปล่าครับเนี่ย เรื่องผีๆสางๆ ป้าส่ายหน้าแล้วก็ทำสีหน้าจริงจังมากเลยครับ บอกว่า ป้าเตือนเพราะหวังดีนะน้อง ระวังตัวด้วย คุณเอกกลับตึกด้วยความรู้สึกกังวล ความกังวลนั้นเข้าเกาะกุมจิตใจของเขา เขาจึงโทรหาคุณมิว แล้วเล่าเรื่องที่ได้ยินจากป้าให้ฟังทั้งหมด คุณมิวก็ด่ากลับมายกใหญ่ บอกคุณเอกว่าใจร้อน ไม่ยอมเช็คประวัติก่อนเซ็นสัญญา คุณเอกเองก็รู้สึกผิดครับ แต่ว่าสัญญาก็เซ็นไปแล้ว เงินประกันก็จ่ายไปแล้ว จะถอยหลังก็ไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจโทรหาพี่ชายที่เป็นตำรวจในพื้นที่ ขอให้ช่วยถามตำรวจรุ่นเก่าๆ ว่ามีเคสแบบที่ป้าบอกหรือไม่ การที่ต้องสืบเรื่องแบบนี้ มันเหมือนว่าเรากำลังยอมรับว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ถึงชั่วโมงครับ พี่ชายคุณเอกก็โทรกลับมาด้วยน้ำเสียงจริงจังมาก แล้วก็บอกคุณเอกว่า สงสัยจะจริงนะเอก ลองเช็คดูดีๆ คุณเอกจึงเปิดคอมพิวเตอร์ แล้วค้นหาข้อมูลทันทีครับ พิมพ์คำค้นหา แล้วสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เขานี่ตกใจอย่างมาก เขาพบข่าวเก่าจากเว็บท้องถิ่นจริงๆ มันมีเหตุฆ่าตัวตายจริง รายแรกในตึกหกเป็นนักศึกษาหญิง แขวนคอกับบันไดชั้นสอง ศพห้อยลงมาหน้าประตูห้องน้ำชั้นล่าง ภาพข่าวติดตาคุณเอกมากเลยครับ เจ้าหน้าที่กำลังตัดเชือกศพ ท่าที่น่าสยดสยอง ส่วนรายที่สองในตึกสาม เป็นผู้ชายแขวนคอในห้องน้ำ แต่ไม่มีภาพประกอบ ซึ่งมันก็ยืนยันว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง คุณเอกรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อบรรเทาความรู้สึกไม่สบายใจ เขาคิดว่าการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่จากไปน่าจะดีที่สุด เขาพยายามติดต่อเพื่อนของผู้เสียชีวิต ซึ่งหาได้แค่เพื่อนของน้องที่เสียชีวิตในตึกสาม ซึ่งชื่อว่าน้องต้น เพื่อนเล่าว่าน้องต้นเนี่ยปกติเป็นคนร่าเริง แต่ว่าก่อนตายมีอาการแปลกๆ บ่นว่าเหมือนมีคนตามตลอด เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ เพื่อนถามคุณเอกว่าแล้วพี่ไม่กลัวเหรออยู่ตึกนั้น คุณเอกทำใจแข็งไม่อยากคิดมาก แค่อยากทำบุญให้มันจบๆไป แต่สิ่งที่เพื่อนเล่าต่อไปมันหลอนยิ่งกว่าครับ เพื่อนน้องต้นพาน้องต้นไปหาหมอไสยศาสตร์ หมอบอกว่าคนแรกที่ตายในตึกยังไม่ไปไหนเลย แล้วก็กำลังพาคนอื่นไปด้วย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจคุณเอก เขาบอกตัวเองว่าไม่เชื่อ แต่พอนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นึกถึงข่าวที่อ่าน ลึกๆแล้วใจก็หวาดระแวง สองวันก่อนร้านจะเปิด คุณมิวก็กลับมาจากต่างจังหวัดแล้ว พร้อมกับน้าสมชายที่มาจากกรุงเทพด้วย มาช่วยกันจัดร้าน คุณเอกไม่ได้เล่าประวัติตึกให้กับน้าฟัง เนื่องจากว่ากลัวว่าน้าเขาจะกลัว คืนนั้นทั้งสามคนก็นอนในตึกหกนี่แหละครับ คุณเอกกับคุณมิวนอนตึกด้านใน ส่วนน้าสมชายอ่ะนอนที่ตึกด้านนอกติดบันได คืนนั้นค่อนข้างจะเงียบมากเลยครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณเอกจึงโล่งใจ คิดว่าความกลัวอาจเป็นแค่จินตนาการ แต่เช้าวันต่อมาครับ ก่อนที่น้าสมชายจะกลับ น้าดึงตัวคุณเอกไปคุยส่วนตัว สีหน้าของน้าดูไม่ค่อยสบายใจ บอกว่าเมื่อคืนรู้สึกเหมือนถูกผีอำ มีผู้หญิงมากระซิบข้างหู เสียงนั้นค่อนข้างจะแผ่วเบาแต่ว่าชัดเจน แต่ว่าน้าไม่ได้เล่ารายละเอียดเชิงลึก คุณเอกก็หัวเราะกลบเกลื่อน แล้วก็บอกไปว่า โถน้า น้าคงฝันไปนะครับ แต่ว่าใจก็แอบเต้นแรงเหมือนกัน พอนึกถึงคำพูดของหมอไสยศาสตร์ที่ว่าวิญญาณตนแรกยังไม่ไปไหนเลย แล้วก็ถึงวันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดตัว คุณเอกและคุณมิวยุ่งอยู่กับการขาย ชีวิตดูเข้าที่เข้าทางมากเลยครับ มันดูเหมือนว่าทุกอย่างจะกลับสู่สภาวะปกติจริงๆ แต่ว่าทุกครั้งที่คุณเอกแกเดินผ่านบันไดหรือห้องน้ำชั้นล่าง เขารู้สึกว่าเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขาไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวตอนกลางคืน ถ้าคุณมิวไม่ลงมาด้วย บางครั้งตอนกลางวันพอเดินผ่านห้องน้ำ ก็เหมือนจะเห็นเงาคนยืนอยู่ข้างใน มองไม่ค่อยชัด แต่มันก็ชัดพอที่จะทำให้ใจหายได้ทุกครั้ง ความรู้สึกว่ามีอะไรตาม ความรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองอยู่ตลอดเวลา คุณเอกจึงตัดสินใจติดต่อวัดใกล้ๆ ขอให้พระมาสวดมนต์แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่อยู่ในตึก วันที่พระมาครับ ตึกมันก็ค่อนข้างจะเงียบผิดปกติ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่ แล้วหลังจากทำบุญเหตุการณ์แปลกๆ ก็ดูเหมือนจะลดลงนะครับ แต่ว่าความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นมันก็ยังคงอยู่ เกือบสองปีผ่านไป ร้านก๋วยเตี๋ยวไปได้ดีมากครับ คุณเอกเก็บเงินได้พอที่จะย้ายไปเช่าตึกใหม่แล้ว ซึ่งมีทำเลดีกว่าเดิม และไม่มีประวัติหลอนๆ ทำให้เขาตัดสินใจไม่ยากเลยครับที่จะย้ายออก และเขาก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณทั้งสองทุกปี เพราะเชื่อว่าการเคารพสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่ควรทำ เรื่องนี้สอนคุณเอกหลายอย่างเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องผีนะ แต่เป็นการตัดสินใจ ความใจร้อนทำให้เขาเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด ผมคิดว่าตึกแถวนี้มันมีพลังงานบางอย่างอยู่จริงๆนะ วิญญาณนักศึกษาหญิงที่เสียชีวิตในตึกหก อาจจะยังวนเวียนอยู่ เพราะการตายอย่างกระทันหันมันมีทั้งความทุกข์ ความเสียใจ ส่วนน้องต้นที่เสียชีวิตในตึกที่สาม อาจจะถูกวิญญาณนี้ดึงไปจริงๆก็ได้ ตามที่หมอไสยศาสตร์บอก วิญญาณที่ไม่สงบบางครั้งก็อาจจะอยากพาคนอื่นไปอยู่ด้วย คุณเอกเล่าว่าหลังย้ายออก เขาก็เริ่มสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน และทุกครั้งที่ผ่านซอยนั้น จะรู้สึกว่าเหมือนมีสายตากำลังจ้องมองเขาอยู่ คุณผู้ฟังคิดยังไงครับ วิญญาณในตึกนั้นยังคงมีอยู่หรือไม่ แล้วนักศึกษาหญิงคนนั้นพาน้องต้นไปจริงหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณต้องเช่าตึกที่มีประวัติแบบนี้ คุณจะทำอย่างไรครับ คุณจะกล้าอยู่ต่อไหม หรือจะรีบย้ายออกไปให้เร็วที่สุด คุณผู้ฟังเคยเจออะไรหลอนๆในตึกเก่า หรือที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยไปมาก่อนไหมครับ ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องผีในคืนถัดไป สำหรับคืนนี้ก็ขอให้คุณนอนหลับฝันดี และขอให้คืนนี้มีแต่ความสงบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ